นี่เชือกนำโชค
ครับเสือก
นะครับ
นำโชค
นำโชคครับผม
คือ
คือเชือกนำโชค
สิมา สิมาขอโชค
มาขอโชคขอลาภ
งวดที่สิถึงนี้นะครับเนาะ
ครับ บ่กล้ามาผู้เดียววัน
เขาจักงวดแล้วก็กล้า
เข้าสามงวดติดครับที่เคยมาเอา
ครับ
หลังจากนั้นบ่กล้ามาแห้งจัด
ครับ สามงวดติด
ครับเฮี้ยนด้วยล่ะหนักเลย
เอาเพิ่นเอาผ้าอันจีวรเด้อเห็นบ่ค่ะ
ครับ
ครับ
ยังมีคราบเลือดอยู่
ยังมีคราบ
อืมมื้อนี้กาสิเป็นผู้พาทีมงาน
ขอเอา
มาเอานะครับ
ธูปเสี่ยงทาย
ครับ
โอ้
ครับธูปเสี่ยงทายก่อน
ก็ก็คือเขาเขามาจุดนี่ก็ได้สองงวดติดแล้วใช่ไหมครับ
สองงวดแล้วครับผม
อื
งวดล่าสุด
ม
สิเฮ็ดจั่งใดเอาบัดนี้เอาธูปบ่
ได้สามหนึ่ง จุดธูปเลยครับผม
จุดธูป
หาเดี๋ยวหาแก้วเล็กๆมาใส่
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เป็นเลขโอปอก็สิได้บุญได้กุศลเด้อปู่เด้อให้
มื้อนี้นำทีมโดยอาจารย์กาเด้อครับ
คนลำบากได้ตั้งหลักเด้อปู่
ว่าได้มีทุนไปสร้างกรรมดี
อืม
สร้างบุญสร้างกุศล
อืม
คันถูกนี่ต้องหยาดน้ำให้ปู่เพิ่นนำเนาะ
อืมขอให้เพิ่นเข้าเนาะ
อืม
เข้าแล้วเราก็สิได้ไปทำบุญให้ปู่นำ
บางเว้นอืมมากลางคืนเป็นจั่งใดบัดนี้
โอ้ใส่กลางคืนบ่เป็นตาอยู่เด้อแถวนี้
อืมแต่มากลางวันก็
ผมมาคนเดียวจนผมอยู่บ่เป็นนั่งก็บ่ติดผมเลย
เขาจะงวดแล้วก็แอดก้า
ที่มาขอเขาสามงวดครับ
สามงวด
ครับงวดที่สี่บ่กล้ามา
สามงวดนี่เป็นสองตัวหรือสามตัวครับ
สองตัวครับ ตัวที่สามนี่ลงแต้มครับ
เข้า อ๋อเข้าสองตัว
โอ้ยจั่งใดตังอยู่เนาะ
วันนี้เป็นงวดที่สี่เนาะ
เด้ในกะอันนั้นแอดกา
ครับ
โอ้ตังได้แล้ว
โอ้ปู่อยากเขียนเลขก็ดึงกระดาษออกจากมือ
อืม
มันเพิ่นจะเขียนเลขให้แล้วบ่
นำทบทีมโดยแอดก้านะครับ
เออ โอ้
อาจารย์ก้าที่
ย เพิ่นเคยเอาเนาะพี่เนาะ
ตอนนี้แอดก้ากำลัง ขออยู่นะครับบอกดังๆให้ได้ยินน้ำแน่ก็ได้เด้อกะ
โอ้ร้อนบ่เป็นร้อนคือผมบ่ปู่คือบ่ให้ลมเย็นๆช่วยๆเข้ามาข้างในนะปู่ลูกหลานก็ร้อนแท้ลมเวิดๆให้ลูกหลานเย็นแหน่เป็นหยังลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอแนวทางงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้ลูกหลานมาขอเป็นเลขธูปเสี่ยงทายคันมายามคืนก็บ่กล้ามา ถืกสามตัวตรงพู้นล่ะลูกหลานก็สิมาหายามคืน
อืม
เพราะว่าสามตัวตรง
โอ้ แต่สามตัวตรงสิมากขึ้นเลยแม่นบ่
ครับมากลางคืนเลย
อืม
โอ้สิมานำอยู่
แอดกาสิมานอนอยู่พี่บ่ครับ
บ่ครับ ขนาดบ่นอนก็ยังพอแรง <laughs> แต่สินอน เอาครับผมเริ่มนำกัน
เอา
รอถูกไหมเป็นต้น
ปู่ก็คันให้แล้วอย่าไปนำเด้อปู่เอ้ยอยู่นี่ล่ะ
ให้แต่ให้แต่ตัวดีเด้อ
ให้แต่แนวทาง
ขิงลูกเลยล่ะเนาะบ่ได้กวนเด้อปู่เด้อ
ลูกหลานบ่ได้มา
ขอยอดวิวปังปังปู่กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้อง
กวนดอกลูกหลานมาขอ
ตอนนี้เบิ่ง
ถูกใหม่นะคะ
แอดกาไปก่อน อืม
ลุ้นนำกันครับผม
ลุ้นไปด้วยกัน
แต่เก่ามีมีหีบ หีบอยู่ข้างหลังนะครับเพิ่นเอาออกไปแล้ว
อืม
หีบเย็น เพิ่นเอาหีบเย็นมานี่ล่ะผมก็มานั่งเฮ็ดอยู่นี่ อู้ จักสิระแวงอิหยัง ทางหลังก็เป็นโรงเย็น
บ่มีหยังดอก
เนี่ยมีแต่มีแต่โลง
เพิ่น สิมาให้โชคเรามื้อนี้ละ
หึ อิหยังล่ะทางนอก แต่เคยถูกจังจัง เสียงทุบประตูใส่เลยเดะบ่มีลมตอนมา
อืม
ทุบประตูนี่ล่ะ ผมก็เลยบ่มาอีกเลยนะ
ลุ้นไปด้วยกันนะครับ
โอ้ ขากล้องล้มบ่ธรรมดาเดะสามขาพู้น
ปู่มาแรงบ่น้อ
พุ่นเด้อไปเขียนใส่ธูปพุ่นเด้อปู่
อืม ลมมาแล้ว
บังไหมเนี่ยบังอ่ะเดี๋ยว
อืม คนแขนข้างนี้ทำไมตั้งๆไว้
ขึ้นมาแล้ว
หกมาแล้ว
วันนี้มีเลขพระอาจารย์นำเนาะ เลขพระอาจารย์กับเลขธูป พระอาจารย์ให้มาสามตัว
เลขธูปเชือกนำโชค งวดที่ผ่านๆมาแอดกามาผู้เดียวบ่ครับ
ครับผม
มากลางคืน
มากลางคืนมาเอาเลขขันน้ำมนต์
มาคนเดียว
ครับผม เจอหนักๆก็เลย
เข้ามาแล้ว
สามงวดติด
สามงวดติด
งวดที่สี่บ่กล้ามา
งวดงวดที่ผ่านมานั่นบ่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 ได้มาเอา
บ่กล้ามาเลยล่ะ
ครับ เอาพี่น้องลุ้นไปด้วยกันนะครับ
แต่ที่ผมมาจุดธูปก็เข้าสองงวดติด ว่าเมื่อกี้ก็ได้สามหนึ่ง เลขธูปได้แค่สองตัว
อ้าวคือมาคืออันอยู่บ้านเจ้าแท้เนาะอือบาดนี้
หก เลขหกตัวบ่ใหญ่
หกมาแล้ว
ตัวแรกเป็นเลขหกบ่ค่ะ
ตัวแรกเป็นหก
ว่าหกแปดเก้าเด้อเนาะ
จะปิดอย่าบังเด้อปุ้ย
เอาตรงๆเนาะ
ตรงๆ จังสิมีคนเสียเด้อ
หกแปดเก้าซะละเนาะคือเลยละบาดนี้
อ๋อ ส่งขึ้นมาแล้วติ
หืม
เฮ้ย
หัวหัวแปดมาแล้วบ่
อย่าว่าหกแปดเก้าเด้อพี่น้อง คือสิตรงกันแท้ ว่ามันเด็กแปดนะ สิตรงกันแท้กับจุดอยู่บ้านไหนกะ
โอ้ย
อืม หัวแปดนะ
แปลได้เลยบ่
อืม ว่ามันแปดนะ
คือเลยเนาะ
แม่นโดนแล้วนะ แปดได้สอง อืมสิเป็นสอง สองอีหลี
หกสอง
หกสองไปตรงกับเด็ก น้องออกัส สองหก สองเก้า
อืม
โอ้ปูให้มั่งตรงเด้อปูเด้อ เขียนแม่นๆไปกองสลากเด้อปูเด้อไปกองสลากมา
เลขธูปหกสองเจ็ด
เคยตามเพิ่นมักลดแต้มทั้งหน้า
ตรงบ่
มันจะเป็นแบบนี้ที่ผม ถ้าเป็นสามตัวจะ วาง
ครับ
จะเป็นห้าสองเจ็ดประมาณ แต่สองตัวอยู่หลังนี่อยู่ครับผมบ่มีบ่มีเพิ่มบ่มีลด
ศูนย์ห้าเก้าเป็นของพระอาจารย์นะ
ครับ ครับผม
หกสองเจ็ดห้าสองเจ็ดเป็นเลขนำโชค เชือก เชือกมหัศจรรย์
ครับผม เชือกมหัศจรรย์